คนไทยถึงจะรักของไทย
จับเลยอัดวิดีโอ อัดวิดีโอจับได้จับเลย จับเลยจับเลย อัดวิดีโอไง
ของตนเอง
อัดได้ไหม
พอพอได้อยู่แล้วครับตามคำขอจัดให้นะครับ
เดี๋ยวนะครับขอดื่มน้ำกึ๊บหนึ่ง
นะครับนะครับช่วงนี้นะครับก็คงจะ ให้พี่น้องรับประทานได้ต่อนะครับนะฮะ เนื่องจากว่าพ่อหลวงไม่ให้เล่นนะครับพูดตรงๆเลยครับเราไม่ได้ขออนุญาตพ่อหลวงพ่อหลวงก็บอกว่าไม่ให้เล่นเราก็ขออภัยนะมาที่นี้ด้วยนะครับตอนนี้แกอยู่ข้างนอกแกไม่ให้เราเล่นนะครับนะฮะเราก็ ไม่ได้ขอรับอนุญาตจากแกนะครับก็
เอา
เราก็ให้เกียรติพ่อหลวงนะครับแกมาสั่งห้ามไม่ให้พวกเราเล่นตอนนี้นะครับต้องขอประกาศตรงตรงไปตรงมาดีกว่านะฮะตอนนี้นะครับ
เอา
ก็
เอ่อ ต้องต้องสุมาพ่อหลวงกันเนาะครับนอกถ้าอย่างไรก็ ก็เอากับพี่น้องกันหมดแต่ถ้าพ่อหลวงก็เคารพนับถือนะครับเคารพเคารพท่านนะครับเนาะถ้าอย่างไรพ่อหลวงถ้าเปลี่ยนใจจะเพื่อเล่นเนาะครับเนาะก็เป็นอย่างขอบคุณจัดนักนะครับเนาะขอคงผู้ตัวแทนไปไปอู้เปิ้ลเนาะของร้านลองลองดูนะครับเนาะเพื่อความสุขของทุกท่านแล้วไผ่วุฒิจักพ่อหลวงก็ไปขอเปิ้ลหน่อยครับอู้เปิ้ลดีๆเนอะครับเนอะเอาเปิ้ลเปิ้ลเอาเอาเอาก็ได้แล้วก็ได้ดีครับเอาเปิ้ลเปิ้ลเป็นผู้ปกครองเราครับต้อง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 ขออนุญาตเปิ้ลครับครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีที่ที่ก็ลองลองไปขอเปิ้ลนะครับพ่อหลวงเปิ้ลอาจจะอนุญาตเนาะไปขอเปิ้ลนะครับนะครับแต่ถ้าเปิ้ลไม่ได้เล่นก่อนตอนนี้ก็อย่าหยุดไว้ก่อนถ้าไปขอได้ก็จะก็จะเล่นนะครับเนาะอันนี้ปัจจัยว่า นักดนตรี จะมีความผิดอย่างนะครับอาจจะความบ่เข้าใจนะครับ ขอแขกพี่น้องขอลองไปขอพ่อหลวงดูนะครับเนาะ และอันนี้อันนี้อันนี้ขอกับตัวนะครับเนาะ
ก็ลงเลย
อันนี้ ทางทางวงก็ต้องขอโทษเลยลองลองลองไปอู้เพื่อนนะครับเนาะถ้าเพื่อนอนุญาตเดี๋ยวเขาขึ้นมาเล่นต่อเดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ตรงลุ่มนะครับ นะครับผม เครื่องก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับเนาะ
มันเที่ยงคืนแล้วกะ เที่ยงคืนแล้วกะ
ต้องสูมาเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเล่นไปเดี๋ยวไปมาเรียกผมอยู่นู่นเลย ถ้ามีผู้รักผู้ใหญ่ก็ลองพ่อหลวงกำนันก็ลองไปอู้กันครับ ผู้ปกครองท้องที่นะครับเนาะ
ชื่ออะไรนะ ชื่อไปติดแอร์ให้วันนี้ชื่ออะไรนะบ้านเขาอ่ะ รู้จักดี แล้วคำเหรอ นี่นี่คนนี้ใช่ไหมคนที่ใส่หมวกใช่ไหม คนที่ใส่หมวกนี่ใช่ไหม